อาจารย์ชัญญาหมอดูดังเปิดไพ่ทำนายคดีแตงโม นิดา เป็นอุบัติเหตุหรือฆาตกรรม หลายเรื่องที่ไม่สามารถหาคำตอบได้ ก็จะพึ่งสิ่งที่มองไม่เห็นอย่างการดูดวง และล่าสุดทีมข่าวอมรินทร์ทีวี ก็ได้มีการพูดคุยกับอาจารย์ชัญญาราชินีไพ่จิตสัมผัส เพื่อเปิดไพ่ในมุมที่หลายคนอยากจะรู้ โดยแรกเริ่มทีมข่าวให้อาจารย์ชัญญาเปิดไพ่ทำนายเหตุการณ์ขณะเกิดเหตุ ทั้งนี้อาจารย์ก็ได้จับไพ่จิตสัมผัสเป็นจำนวน 20 ใบ ความหมายดังต่อไปนี้ อาจารย์กล่าวว่าโดยรวมแล้วเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ตามหน้าไพ่เซตแรกสามารถตีความหมายได้ว่า มีเรื่องเงิน ผลประโยชน์ และบุคคลที่มีอำนาจเข้ามาเกี่ยวข้อง เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมาจากเรื่องเงิน ก่อนจะมีการแบ่งผลประโยชน์ แต่สุดท้ายพอหรือว่าไม่เป็นตามที่ตกลง ทำให้มีการหักหลังกัน เป็นที่มาของการว่าแทงข้างหลัง เมื่อเรื่องราวปรากฏก็ทำให้บางคนที่รู้ความจริงอาจจะถูกอำนาจมืด จากคนที่มีอำนาจสั่งห้ามไม่ให้พูดเรื่องราวที่เป็นข้อเท็จจริง ตามไพ่ก็เหมือนน้ำท่วมปาก พูดไม่ได้บางคนต้องแอบแอบซ่อนๆ เพื่อไม่ให้ความจริงปรากฏ ดังนั้นประเด็นหลักน่าจะมีเรื่องเงินเข้ามาเกี่ยวข้องอย่างแน่นอน นอกจากนี้อาจารย์ยังได้เปิดไพ่ทำนายว่าเป็นคดีฆาตกรรมหรืออุบัติเหตุจำนวน 20 ใบ อาจารย์อธิบายเพิ่มเติมอีกว่า ความหมายโดยรวมของไพ่เซตที่ 2 หากวิเคราะห์ตามหน้าไพ่สามารถตีความหมายได้ว่า เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมาจากเรื่องเงิน ความรัก แทงข้างหลัง และมีการพูดคุยกันโดย 3 คน 1 ใน 3 คนนั้นไม่รู้เรื่องกับสิ่งที่เกิดขึ้น แต่สุดท้ายเมื่อรู้ความจริง กลับทำให้เหตุการณ์เผลอเรอโดยไม่ตั้งใจ และเรื่องที่เกิดขึ้นมีส่วนของกรรมอารมณ์เข้ามาเกี่ยวข้อง ตนมองว่าความเป็นไปได้ ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นนั้นอาจจะมาจากความขัดแย้งทะเลาะกัน ก่อนจะเผลอเรอและพลั้งมือจนทำให้เกิดเหตุไม่คาดฝัน สุดท้ายไพ่เซตที่ 3 เพื่อทำนายว่าจับคนผิดมาลงโทษได้หรือไม่ ผลปรากฏว่าจากการจับไพ่มีเลข 3 หรือ 4 คือการรออีกสักพักไม่เกิน 3 หรือ 4 เดือน ส่วนไพ่คนงัดข้อแปลว่า เรื่องราวที่เกิดขึ้นมีการโต้แย้ง หรือมีการขัดกันตลอด ประจวบกับมีไพ่รูปคนเชิดหุ่นแปลว่า คอยควบคุมคดีความสอดคล้องกับรูปของผู้ใหญ่ที่คอยบังคับเด็ก เหมือนสั่งห้ามจากคนที่โตกว่า และไพ่สอดรู้สอดเห็นแสดงให้เห็นว่า ข้อมูลและหลักฐานที่จะมัดตัวได้ มาจากสื่อโซเชียล และการสืบหาความจริงจากบุคคลภายนอก ทั้งนี้ยังมีไพ่หญิงสาวท้องแก่แปลว่าความจริงใกล้จะปรากฏ สอดคล้องกับไพ่ก่อนหน้านี้คือ ไพ่การรอคอย 3 เดือนและ 4 เดือน สรุปได้ว่าความจริงจะปรากฏจาก 3 คนที่เข้ามาช่วยเหลือในคดีนี้ และทั้งหมดนี้ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟัง